ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาเจอคำถามข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อใดเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองของไทยครับ ข้อที่ 1 ประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยว แต่มีการกระจายอำนาจการปกครองไปยังท้องถิ่น ข้อ 2 ประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยว เพราะมีรัฐบาลปกครองเพียงรัฐบาลเดียวเท่านั้น ข้อ 3 ประเทศไทยเป็นรัฐเดียว และมีทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น ข้อ 4 กรุงเทพมหานคร มีลักษณะการปกครองระดับท้องถิ่น รูปแบบพิเศษ ข้อ 5 จังหวัดเป็นส่วนหนึ่งของการปกครองส่วนภูมิภาคครับ ให้เวลา 10 วินาทีในการหาคำตอบครับ ครับสำหรับคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่ 3 ครับ ประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยว และมีทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น ซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่จริงครับ เพราะประเทศไทยปกครองด้วยรูปแบบรัฐเดี่ยว จึงมีรัฐบาลกลางเพียงแห่งเดียวเท่านั้น การที่โจทย์บอกว่ามีรัฐบาลท้องถิ่นด้วย จึงเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้องครับ ส่วนข้ออื่นๆเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ